สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกใจเสนอ One Piece อาณาจักรของพระเจ้าที่ฉันสร้างได้ถูกเปิดเผยแล้ว ตอนที่ สองร้อยสิบหกถึงสองร้อยยี่สิบ การแปลอาจผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอ สามสิบ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปและเพื่อเช็คว่าควรทำเรื่องนี้ตอนต่อไปต่อดีไหมด้วยนะครับ นั้นเรามาเริ่มกันเลยขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สองร้อยสิบหก เหล่าเทพชั่วร้ายคงจะสงสัยในชีวิต คุณเฟยบางทีเราอาจขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรมังกรได้นะ สองร้อยสิบหก วิดีโอท้องฟ้าเปลี่ยนไปและโลกอารยะของไคไคโนหนึ่งก็เข้ามาสู่สายตาของโลก อลิสซึ่งอยู่ใน Civilized World No หนึ่งเป็นคนแรกที่แสดงความประหลาดใจ ทันทีที่เธอเห็นตัวเองเธอคิดว่าโลกของเธอจะได้รับการกอบกู้โดยอาณาจักรมังกร แต่คงจะดีไม่น้อยหากเราสามารถกลับสู่มาตรฐานการครองชีพก่อนเกิดภัยพิบัติได้ แต่หลังจากถูกวาร์ปโดยตรงไปยัง Civilized World No หนึ่งผ่านทาง Array Teleport แต่เธอได้เห็นโลกที่รุ่งโรจน์ยิ่งกว่าก่อนวันสิ้นโลกซอมบี้ เหมือนก้าวจากยุคปัจจุบันเข้าสู่ยุคนิยายวิทยาศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นได้ในด้านการขนส่ง อาเรเคลื่อนย้ายมวลเวทมนต์และกระแสนักท่องเที่ยวหนาแน่นแต่เป็นระเบียบ แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือในเวลานี้ผู้คนจำนวนมากที่ต้องดิ้นรนในโลกที่ล่มสลายได้เห็นตัวเองแล้ว พลเรือน เอ คนคนนั้นคือฉันฉันกลายเป็นเจ้าของร้านอาหารจริงป่ะ มันเป็นเท็จ อาณาจักรมังกรอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเราจริงๆ พลเรือน บี ฉันแน่ใจมานานแล้วว่านี่เป็นเรื่องจริง ระดับทางวิทยาศาสตร์คุณค่ากำลังส่วนบุคคลและอารยธรรมโดยรวมของพวกเขานั้นดีกว่าพวกเรามาก หากพวกเขามีเจตนาต่อต้านเราก็ไม่จำเป็นต้องคำนวณที่ซับซ้อนเช่นนี้กับเรา พลเรือน ซี ในโลกนี้มีคนที่จะมาช่วยเราจริงๆนี้ หลายๆคนยังพบว่าไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาคุ้นเคยกับการเห็นธรรมชาติอันชั่วร้ายของมนุษย์ในวันสิ้นโลก ยี่สิบเจ็ด นึกไม่ถึงจริงๆว่าจะมีใครเต็มใจช่วยพวกเขาแบบนี้ ลักษณะการท่องเที่ยวของโลกนี้คือเมืองรกร้างหลายแห่งที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เพื่อเตือนคนรุ่นต่อๆไปว่าสงครามนำมาซึ่งอะไร ส่งเสริมแนวคิดสันติภาพ เพราะวิดีโอนี้ความสงสัยในใจของหลายๆคนใน Civilized World No ศูนย์จุดหนึ่ง จึงหายไปอีกครั้ง พวกเขาทั้งหมดเลือกที่จะเข้าร่วมสถานี Dragon Country Eight ที่อยู่ใกล้เคียง เพราะอย่างที่นักวิจารณ์บอกนั่นแหละ คุณค่าของพวกเขาเองไม่คู่ควรเลยจริงๆที่หลงกลัวจะต้องพยายามหลอกลวงพวกเขาขนาดนี้ และพวกเขามองเห็นตัวตนในอนาคตของพวกเขาดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ความหวังเหล่านี้ทำให้พวกเขาอยากหยุด ถึงแม้จะเป็นของปลอมแต่หลายๆคนก็เต็มใจที่จะลองดู และเมืองรกร้างแห่งนี้ก็มีร่องรอยหลงเหลือจากการระเบิดของนิวเคลียร์ อลิสพาเหล่านางฟ้าไปเที่ยวเมืองต่างๆ แล้วไปต่อยังโลกหน้า เมื่อโลกนี้ปรากฏเฟยและเรนโบว์แองเจิลต่างก็ตกตะลึงอีกครั้ง นี่คือโลกที่มืดมนมาก สิ่งมีชีวิตที่คุ้นเคยต่างๆ อาศัยอยู่ในโลกนี้ ใช้ชีวิตและทำงานอย่างสงบสุขและพึงพอใจ มีความสุข นี่คือถิ่นที่อยู่ของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายองค์หนึ่ง หลอด Gao Yang ปลดปล่อยพวกเขาและมอบสภาพแวดล้อมที่ยุติธรรมและยุติธรรมให้กับสัตว์ร้าย สัตว์ร้ายที่รู้จักสงครามมาก่อนเท่านั้น ตอนนี้ได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาวิธีการอื่นนอกเหนือจากสงครามเพื่อความอยู่รอด แน่นอนฉันเชื่อว่าคุณเผ่าเทวดาคุ้นเคยกับเรื่องนี้มากกว่าฉัน ท้ายที่สุดคุณเผ่าเทวดาคือผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรง ในวิดีโออลิสอธิบายด้วยรอยยิ้ม The Void Escape Beast กำลังทำฟาร์มอยู่จริงเหรอ นี่ เมื่อเฟยดูฉากต่างๆในวิดีโอมุมมองต่อชีวิตของเธอได้รับผลกระทบอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ฮ่องกง เป็นไปได้ยังไง มีกลุ่มชาติพันธุ์ไม่กี่กลุ่มที่ขาดสติปัญญาด้วยซ้ำ พวกเขามีจิตสำนึกในการทำเกษตรกรรมได้อย่างไร เผ่าจระเข้กลายเป็นปรมาจารย์ชาวประมงแล้ว ชนเผ่าวอยเซอร์จีกำลังขนส่งสินค้า บักจี้ ห้าห้าห้า คุณหายากและแปลกจริงๆ แม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์ประหลาดที่ไร้เหตุผล แต่อาจารย์ Gao Yang สามารถทำให้พวกเขาเชื่อฟังได้ไม่ต้องพูดถึงมารูที่ฉลาดขนาดนี้ เซนโงคุ แน่นอน หนวดขาว ฟังดูสมเหตุสมผล หนวดขาวเซนโกกุและคนอื่นๆถือว่า Gao Yang เป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ การปล่อยให้ผู้ชายที่ไม่ฉลาดบางคนทำงานของคนธรรมดาก็ดูเหมือนจะเข้าใจได้ไม่ยากใช่ไหม แต่จากมุมมองของเฟยและคนอื่นๆนี่ไม่ใช่กรณี เพราะเผ่าพันธุ์เหล่านี้ต่อสู้เพื่อเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายมานับหมื่นปี การปล้นเป็นวิถีชีวิตหลัก เป็นไปไม่ได้เลยจริงๆที่พวกเขาจะใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรมธรรมดาอารยธรรมธรรมดา รูปภาพ ราชาของคุณทรงพลังมากจริงๆเหรอ บอนนี่ กรุณาลบมันออกด้วย ดังนั้นหากคุณซึ่งเป็นตระกูลเทวดาเข้าร่วมอาณาจักรมังกรของเรา คุณจะไม่เสียใจเลย ฉันมาถึงแล้วใกล้คุณแล้ว เฮ้นางฟ้าให้ฉันได้แสดงให้คุณเห็นอนาคตที่สดใสอย่างยิ่ง บอนนี่ปรากฏตัวต่อหน้าเฟยและคนอื่นๆจริงๆ เฟยและคนอื่นๆก็ไม่ปฏิเสธ พวกเขาต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราชาผู้ลึกลับคนนี้จริงๆ ในวิดีโอ นักท่องเที่ยวติดตามอลิสเพื่อเยี่ยมชมโลกที่มีขนบธรรมเนียมและประเพณีที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอารยธรรมส่วนใหญ่ วิดีโอที่คุณพูดถึงอยู่ไหน เฟยยอดไม่ได้ที่จะถาม จะรีบอะไรนัก คุณคงเห็นบางส่วนแล้ว บอนนี่โกรธและมองว่าเฟยเป็นศัตรู บอนนี่พูดและเล่นเนื้อหาที่บันทึกไว้ก่อนหน้านี้ให้เฟยและคนอื่นๆฟังผ่านข้อผิดพลาดทางโทรศัพท์ เมื่อเฟยและคนอื่นๆเริ่มดูสีหน้าของพวกเขาก็มืดลงเล็กน้อย มันดูสมจริงมากไม่เหมือนการกระทำ เดี๋ยวก่อนมีบางอย่างผิดปกติ เผด็จการ ฆ่าโลกเหรอ มีการทรยศและพรากจากกันมากมาย หัวใจของเหล่านางฟ้าที่เพิ่งผ่อนคลาย จู่ๆก็รู้สึกตื่นเต้น ทำไมราชาแห่งอาณาจักรมังกรถึงมีบางอย่างผิดปกติขนาดนี้ ไม่ถ้าเป็นวิดีโอที่เป็นอันตรายต่อเขา เราไม่ควรได้รับอนุญาตให้ดู แต่เฟยไม่ใช่คนหยาบคาย ดังนั้นเนียนจึงรู้ว่าอาจมีความขัดแย้งในเรื่องนี้ มิฉะนั้นวิดีโอที่เป็นอันตรายดังกล่าวไม่ควรถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ และเช่นเดียวกันกับการเล่นวิดีโอครั้งต่อไป หมื่นปีต่อมาประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นั้นก็ปรากฏต่อหน้าต่อตาเหล่านางฟ้า และพลังการต่อสู้ที่เกินกว่าราชินีนางฟ้าในปัจจุบันทำให้พวกเขาตะลึงมากยิ่งขึ้น กลับสติไม่ได้อีกนาน ได้รับสิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งจาก Angel Treasure House และไม่สามารถตรวจพบการฉ้อโกงได้ เมื่อเหล่าทูตสวรรค์ได้เข้าถึง Angel Treasure House ได้ชั่วครู่พวกเขาก็ได้ทำการตรวจสอบและวิเคราะห์วิดีโอ ไม่พบร่องรอยของความเท็จโดยไม่คาดคิด อัญประกาศคู่อัศเจรีอัศเจรีอัญประกาศคู่ นี่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคตเหรอ ฝ่าบาท โปรดบอกฉันทีว่านี่ไม่เป็นความจริง พลังการต่อสู้ของแต่ละคนที่สามารถทำลายสนามดวงดาวได้ตลอดเวลานั้นช่างบ้าอะไรเช่นนี้ แม้แต่ในประวัติศาสตร์ของท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน พลังการต่อสู้อันอุกอาจ ต่อให้จะเกิดขึ้นหลังหมื่นปี ก็ยังนึกไม่ถึง ใช่แล้ว ตระกูลเทวดาของเราพัฒนามาหมื่นปีแล้ว และไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตใดเช่นนี้มาก่อน ต่อหน้าอาณาจักรมังกรแห่งนี้ ฉันเกรงว่าหลังจากหมื่นปีผ่านไป เทพชั่วร้ายอาจจะไม่สามารถทำได้ด้วยซ้ำ เทียบได้กับหัวหน้าหน่วย โดยเฉพาะความแข็งแกร่งของอาณาจักรราชามังกร แม้ในนาทีสุดท้าย เขาจะแสดงออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน นี่มันน่ากลัวเกินไป ถ้าเหล่าเทพชั่วร้ายที่มีชีวิตอยู่มาหมื่นปี หรือมากกว่าหมื่นปี ดูวิดีโอนี้ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร บางทีคุณอาจจะสงสัยในชีวิตของคุณ เฟยพูดอย่างว่างเปล่า เพราะแม้ว่าคุณจะให้เวลาแก่เหล่าเทพชั่วร้ายเหล่านั้นเป็นเวลาหลายหมื่นปีก็ตาม ไม่มีใครสามารถไปถึงระดับนั้นได้ คุณเฟยสถานการณ์ปัจจุบันของราชินีดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก หากอาณาจักรมังกรมีศักยภาพเช่นนั้นจริงๆ บางทีเราอาจขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรมังกรได้ จู่ๆฮัวก็แนะนำ ในวิดีโอนี้อย่างรวบรวมแนวคิดอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความยุติธรรมของยามาโตะ และภาพลักษณ์ของการไม่เหลือแผนก็น่าเชื่อมาก พิชิตเหล่านางฟ้าเหล่านี้ได้สำเร็จ สองร้อยสิบเจ็ด พรายเทวดาตกสวรรค์ ราชินีสองคนรับใช้สามีหนึ่งคนด้วยกัน รวมพลังแคมป์ คำแนะนำในการวาดภาพทำให้เฟยและดวงตาของคนอื่นสว่างขึ้น หากคุณยังไม่เคยชมวิดีโอของบอนนี่มาก่อน แน่นอนว่าพวกเขาคิดว่าอาณาจักรมังกรนั้นทรงพลังและลึกลับมาก แต่จะมีใครในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่มีพลังมากกว่ากลุ่มของพวกเขาได้อย่างไร ถ้ามีฉันเกรงว่าพวกเขาจะสังเกตเห็นมันมานานแล้ว ความแข็งแกร่งของ Gao Yang นั้นทรงพลังมากจริงๆ แต่อย่างมากที่สุดเทวดาหลายองค์ก็คิดว่าถ้าพวกเขาไม่อ่อนแอไปกว่าเทพชั่วร้ายหรือราชินี มันก็เป็นสิ่งที่จินตนาการไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ตัดสินจากวิดีโอที่บันทึกไว้ ศักยภาพของดราก้อนคิงดอมนั้นน่ากลัวกว่าที่ฉันคิดไว้มากหนึ่งหมื่นปีไม่ใช่เวลาที่ห่างไกลสำหรับตระกูลเทวดา แม้ว่าอาณาจักรมังกรไม่จำเป็นต้องทรงพลังเท่ากับหลังจากหมื่นปี แต่ถึงแม้จะเพียงหนึ่งในพันหรือหนึ่งหมื่นแต่มันก็ช่วยได้มากเกินจินตนาการอย่างแน่นอน ไม่สามารถติดต่อราชินีได้ในขณะนี้ ฉันเรียนรู้จากเผ่าจระเข้ว่าเทพชั่วร้ายกำลังติดต่อกับราชินี แม้ว่าพวกเขาจะเปิดการอนุญาตทั่วไปของ Angel Treasure House แล้วก็ตาม แต่มันไม่สามารถยั่งยืนได้เป็นระยะระยะและยังไม่ทราบสถานการณ์เฉพาะ แต่ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าสถานการณ์ฝั่งราชินีแย่มาก มิฉะนั้นพลังของเทพเจ้าชั่วร้ายจะไม่ยังคงสร้างมลพิษให้กับดาราผู้พิทักษ์ ไม่ต้องบอกว่าฉันยังไม่สามารถติดต่อคุณได้ หากอาณาจักรมังกรลึกลับแห่งนี้สามารถมาเป็นพลังต่อสู้เคียงข้างเราได้ บางทีมันอาจจะช่วยราชินีได้ คำแนะนำในการวาดภาพนี้น่าดึงดูดมากอย่างไม่ต้องสงสัย แต่สีกับเขาอยู่ค่ายเดียวกัน คุณแองเจิลยังกังวล สีเขาเป็นเป้าหมายของการบูชาเทวดาตกสวรรค์นับไม่ถ้วน ราชินีแห่งเทวดาตกสวรรค์คนปัจจุบันยังชื่นชมวูซีด้วยซ้ำ ไม่สนใจว่าโลกจะเป็นอย่างไรตราบใดที่คุณมีความสุข การดำรงอยู่อย่างไม่เป็นระเบียบเช่นนี้เป็นการต่อต้านพวกเขาโดยธรรมชาติ ฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง อันที่จริงไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับกิจกรรมที่แข็งขันของสีในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมันเป็นข่าวลือมาโดยตลอด เหตุผลพื้นฐานที่สุดว่าทำไมเธอถึงได้รับการบูชาโดยเหล่าเทวดาตกสวรรค์ก็คือเธอเป็นคนแรกในเผ่าของเราที่จะเลิกราด้วย ราชินีรุ่นแรกและเริ่มสงครามกลางเมือง สาเหตุของสงคราม บางทีเราไม่ควรผูกพันกับข่าวลือเก่าๆที่เน่าเปื่อย เฟยอธิบาย ในฐานะผู้บัญชาการกองพันอำนาจของเธอในคลังสมบัตินางฟ้าไม่ได้ต่ำเลย รู้ความลับมากมาย จำบันทึกเกี่ยวกับสิทธิทั่วโลกอย่างระมัดระวัง ส่วนใหญ่เป็นตำนานและไม่มีเวลาและเนื้อหาเหตุการณ์ที่บันทึกไว้โดยเฉพาะ แต่แม้ว่าเราจะมีเจตนานี้พวกเขาอาจไม่เห็นด้วย หงขมวดคิ้ว แม้ว่าพวกเขาจะมีความคิดนี้ก็ตาม แต่หลงกลัวคิดอย่างไร เรายังไม่รู้ แค่ดูวิดีโอก็รู้ว่าดราก้อนคิงดอมรักความสงบ แนวคิดนี้คล้ายกับกลุ่มเทวดาของพวกเขามาก แต่หลายครั้งพวกเขาก็คล้ายกันหรือเป็นพันธมิตรกัน มีอะไรให้พิจารณามากมาย ไม่เขาจะเห็นด้วยนับตั้งแต่วินาทีที่เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแผนผังของเทพมารร้าย ก็ถูกกำหนดไว้แล้วว่าพวกเขาจะไม่สามารถหลบหนีกระแสน้ำวนนี้ได้ และเนื่องจากเขาระมัดระวังและมั่นคงมาก วิธีที่ดีที่สุดในขณะนี้คือกระทันหัน โจมตีก่อนที่เทพปีศาจจะสนใจพวกเขาจริงๆกับพวกเขาให้ระวังและกำจัดเทพเจ้าชั่วร้ายให้สิ้นซาก เฟยมั่นใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางทีอีกฝ่ายอาจกำลังรอให้ฉันแสดงจุดยืนด้วย ในวิดีโอท่องเที่ยวที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้ ภัยคุกคามจากเทพมารร้ายได้หมดสิ้นแล้ว และเราได้ก่อตั้งพันธมิตรขึ้นด้วย จอฟ้าได้บอกเราถึงผลลัพธ์แล้วเราได้เห็นแล้วและมันก็จริงในฐานะคนในท้องถิ่น พวกเขาต่อต้านเทียนมูนี้ควรจะเชื่อใจมากกว่านี้ สิ่งเดียวที่ต้องทำตอนนี้คือการโน้มน้าวให้ Gao Yang ค้นหาที่ตั้งของราชินีกำจัดสถานการณ์ของราชินีโดยเร็วที่สุด และลดการสูญเสียของเรา ยิ่งเฟยคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งร่าเริงมากขึ้นเท่านั้น ราวกับว่าจุดเริ่มต้นของถนนอันสว่างไสวที่โผล่ออกมาจากความมืดมิดนั้นอยู่ตรงเท้าของคุณ ตราบใดที่เธอก้าวขึ้นไปปัญหาทั้งหมดก็จะคลี่คลาย เซนโกคุ มาตาตาบี้ว่ายไปสู่โลกใหม่ใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น หลังจากที่อลิสและคนอื่นๆเคลื่อนย้ายมายังโลกนี้พวกเขาก็ถูกเมินเฉย ผมแดง จริงเหรอ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร พูดตามหลักเหตุผลโลกที่สามารถใช้เป็นนักท่องเที่ยวได้ควรเป็นของคนของเราเอง และชุดเคลื่อนย้ายมวลสารสามารถส่งผ่านไปยังที่นั่นได้โดยตรง ซึ่งหมายความว่าไม่มีการป้องกัน จู่ๆก็ไม่สามารถเข้ามาได้อย่างไร เรียบร้อยแล้ว ยาว คนเหล่านั้นดูเหมือนกับเผ่านางฟ้า บอบบางและสวยงามพอๆกันแต่ปีกที่ด้านหลังเป็นสีดำ อาตอเรีย นี่ควรจะเป็นเผ่าเทวดาตกสวรรค์ที่เหล่าเทวดากล่าวไว้ก่อนหน้านี้ เมกุมิน เธอดูน่ามองมากกว่านางฟ้าธรรมดาธรรมดา ทัตสึมากิ บางทีคุณอาจคุ้นเคยกับการเห็นสี พี่สาว เช่นเดียวกับฉัน ซือหยอมองดูเทวดาตกสวรรค์เหล่านี้อย่างสงสัย ในวิดีโอ นักท่องเที่ยวที่นำโดยอลิสเพิ่งถูกเคลื่อนย้ายไปที่แผนกต้อนรับ ประตูแผนกต้อนรับปิดแล้ว พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าหรือออก และถูกทิ้งให้แขวนคออยู่ที่จัตุรัสเทเลพอร์ต มีเทวดาตกสวรรค์ประมาณสิบกว่าตนกำลังมองดูพวกเขา เทวดาองค์หนึ่งที่ดูเหมือนพี่สาวใหญ่มองดูนักท่องเที่ยวเทวดาอย่างน่าเบื่อและพูด วันนี้พระราชินีของเราเสด็จมาด้วย พระนางทรงอารมณ์เสียโลกนี้จะไม่รับนักท่องเที่ยวใดๆในขณะนี้ โดยเฉพาะเทวดาปีกขาวกลับไปในที่ที่ท่านจากมา เร็วเข้าข้าจะไป เล่นเกมด้วย เมเนต ดอกจันดอกจัน บอสไป ทุกคนเงียบไปสักพัก จงใจเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่โลกได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าเผ่าเทวดาตกสวรรค์ ไม่คิดว่าจะลำลองขนาดนี้ แน่นอนว่าเฟยและคนอื่นๆไม่แปลกใจเลย เพราะนี่คือครอบครัวเทวดาตกสวรรค์ กลุ่มชาติพันธุ์ใหม่ที่ไม่มีข้อห้าม แม้ว่าพวกเขาจะมีรากฐานมาจากพวกเขาก็ตาม แต่หนึ่งในสองคนนั้นเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่หลบหนีออกมา คนหนึ่งเป็นสาวดีที่ทำตามกติกา เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้อลิสก็ไม่แปลกใจมากนัก มันเกี่ยวกับการสื่อสารกับอีกฝ่าย และผลลัพธ์สุดท้ายของการสื่อสารก็คือ ราชินีผู้ล่วงลับออกมาพูดต่อหน้า ถ้าจะให้ฉันไปเปิดประตูเว้นแต่ไอ้สารเลว Gao Yang จะพูดต่อหน้าก็ไม่จำเป็นต้องพูด ด้วยความสิ้นหวังอลิสทำได้เพียงขอคำแนะนำจากเบื้องบนเท่านั้น ในไม่ช้าภาพฉายของ Gao Yang ก็เชื่อมโยงกับดาวเคราะห์ คณะทัวร์ออกแล้ว เหล่าทูตสวรรค์ที่ตกสู่บาปเริ่มพูดหลังจากที่พวกเขาถูกปล่อยตัว พระราชินีเสด็จมาที่นี่ทุกๆ สองสาม เดือนไม่น่าเบื่อเหรอ คุณสามารถไปพบเธอได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ จริงๆแล้วเราต้องทำงานล่วงเวลาทุกครั้ง ยอมรับชะตากรรมของคุณเถอะ เราจะทำยังไงถ้าเรามีราชินีที่เสแสร้งเช่นนี้ ทำไมของกษัตริย์เฉียนจึงมองเห็นได้ง่ายนักจิ้งจอกน้อยหวงนั้นให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับท่าน Gao Yang เขาจะมองเห็นเขาได้อย่างไรถ้าเขาไม่ส่งเสียงดัง นั่นเป็นเรื่องจริง เมื่อฟังการสนทนาของพวกเขาคนอื่นๆก็ตกตะลึงอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้น นี่หมายความว่าราชินีแห่งเทวดาตกสวรรค์ก็มีความรู้สึกพิเศษกับ Gao Yang ด้วยหรือเปล่า ราชินีทั้งสองถูก Gao Yang พิชิต บอสไป ฟีนิกซ์แบบไหนที่คุณสามารถจัดการ Gao Yang ได้ในอนาคต บอสไป อาโตเรียและคนอื่นๆต่างก็หรี่ตาลง เดิมทีฉันถือว่าหวงเป็นศัตรู มันเกิดขึ้นอีกแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าถ้าพวกเขาต้องการเห็น Gao Yang ในอนาคต พวกเขาต้องมองหน้านางฟ้าควีนหวง ไม่เป็นไร เมกุมินแม้แต่ทัตสึมากิและคนอื่นๆต่างก็มองหน้ากัน พยักหน้าอย่างไม่ได้ยิน ค่ายต่อต้านฟีนิกซ์ที่เป็นหนึ่งเดียวได้ถูกสร้างขึ้น Gao Yang ไม่กล้าขยับเขาแค่นั่งตัวตรงแล้วจ้องมองไปที่ท้องฟ้าเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันมักจะรู้สึกหนาวที่หลังเสมอ สองร้อยสิบแปด กำแพงพังทลายลงและทุกคนก็ผลักมัน ปีกศักดิ์สิทธิ์ได้มาถึงแล้วบนเดอะการ์เดียนสตาร์ อาณาจักรมังกรเฝ้าดูการต่อสู้ บักจี้ จริงๆแล้วฉันมีคำถามอยู่เสมอไม่ใช่ว่าคุณมาจากเชื้อชาติเดียวกัน แต่ทำไมปีกของคุณถึงมีสีต่างกัน เป็นการตั้งใจย้อมหรือเปล่า คำพูดของบากี้ทำให้ทุกคนตะลึง บอนนี่ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นไปไม่ได้ยังไงซะเหล่าเทวดาตกสวรรค์ก็ดูสบายๆมากกว่านะ และพวกนี้เป็นใคร พวกมันสามารถย้อมได้อย่างไร นั่นเป็นเพราะเมื่อความคิดเปลี่ยน การคิดส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภายนอก มันคือการแสดงรูปแบบแห่งพลัง การเดินทางดำเนินต่อไปและอีกโลกหนึ่งที่คุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยก็ถูกนำเสนอต่อเฟย คล้ายกับดินแดนที่รูปปั้นเทพปีศาจเคยปกครองมาก่อน ปรากฏในวิดีโอนี้มากกว่าหนึ่งครั้ง เฟยหงและนางฟ้าคนอื่นๆกำลังพยายามค้นหาช่องโหว่ในวิดีโอนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของตัวเองหรือความร่วมมือกับ Angel Treasure House ฉันไม่เห็นปัญหาแม้แต่น้อยฉันจึงเชื่อได้เพียงว่าโลกนี้อาจแปลก ที่นั่นมีพลังมหาศาลจริงๆ ขณะที่เฟยและคนอื่นๆยังคงศึกษาดูและศึกษาวิดีโอเรื่องทรงพุ่ม ในเวลานี้ยานอวกาศบนการเดียนสตาร์กระโดดรูหนอนสำเร็จแล้ว ทันทีที่มันจบลงลำแสงนับพันก็ไล่ตามฉันมาจากด้านหลัง แต่แล้วมันก็ถูกระเบิดด้วยระเบิดล่อที่ปล่อยออกมาจากด้านหลังยานอวกาศแต่ยังคงมีลำแสงส่องทะลุเรือรบเทวทูตที่ดูเหมือนปีกมีร่างหนึ่งกระโดดออกมาจากยานอวกาศหกร้อยแปดสิบเจ็ดที่ระเบิดดาบเล่มหนึ่งฟาดฟันการโจมตีของผู้ไล่ตามคนอื่นและการโจมตีครั้งต่อไปเมื่อพื้นที่รูหนอนปิดลงพวกเขาทั้งหมดถูกโดดเดี่ยวไอ้พวกนี้แม้ว่าเฟิงจะได้เห็นมามากพอแล้วแต่เขาก็เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ด้วยแต่ในตอนนี้ฉันก็ยังอดไม่ได้ที่จะตะโกนระหว่างทางหลบหนีเธอขอความช่วยเหลือจากอารยธรรมมากมายที่เคยช่วยเหลือพวกเขามาก่อนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้รับข้อมูลที่เกี่ยวข้องและคล้ายกันแล้วทุกคนปฏิเสธที่จะช่วยเหลือกลุ่มนางฟ้าของพวกเขาหลายคนกังวลว่าเมื่อกลุ่มเทวดาพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงพวกเขาจะถูกพระเจ้าตอบโต้เนื่องจากเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายหลายองค์ได้ฟื้นคืนชีพแล้วนี่เป็นสิ่งที่หายากมากหากเป็นเช่นนั้นเธอเข้าใจได้ว่าตอนนี้มีหลายอย่างบนกำแพงมากเกินไปแต่บางคนไม่เพียงแต่ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเท่านั้นแต่ยังแสดงความโปรดปรานต่อเทพเจ้าที่ชั่วร้ายอีกด้วยเขายังส่งทหารมาตามล่าเขาอีกด้วยในขณะนี้เฟิงดูเหมือนจะเข้าใจว่าทำไมพี่สาวบางคนถึงกลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์แม้ว่าการต่อสู้กับเทพเจ้าที่ชั่วร้ายและการรักษาความยุติธรรมและความสงบเรียบร้อยเป็นสิ่งที่ครอบครัวเทวดาทำงานหนักมาตลอดชีวิตแต่ในช่วงเวลาวิกฤตผู้ที่ได้รับความโปรดปรานกลับกลายเป็นศัตรูกันไม่ใช่พี่สาวทุกคนจะยอมรับประสบการณ์แบบนี้ได้ตอนนี้เมื่อเขาหลบหนีผู้ไล่ตามไปได้ชั่วครู่แล้วเขาก็มองดูการเดียนสตาร์ด้วยสีหน้าขมวดคิ้วเล็กน้อยมีอารยธรรมที่ทรงพลังไม่กี่แห่งบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ยินดีช่วยเหลือกลุ่มของพวกเขาเองมีความหวังที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตรัสถึงที่นี่จริงหรือความจริงที่ว่าราชินีส่งตัวออกไปได้แสดงให้เห็นการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายและราชินีแล้วมันเป็นกลุ่มเทวดาของพวกเขาที่สูญเสียไปและพวกเขาคือความหวังเดียวเช่นเดียวกับผู้สืบทอดและผู้นำของตระกูลเทวดาในอนาคตฉันสงสัยว่าราชินีจะทนได้นานแค่ไหนหากสามารถดำรงอยู่ได้เพียงสิบหรือร้อยปีเท่านั้นฉันไม่มั่นใจว่าฉันสามารถฝึกฝนได้มากพอที่จะแข่งขันกับเทพชั่วร้ายในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้แม้แต่รากฐานส่วนใหญ่ของอารยธรรมเทวดาทั้งหมดก็ยังอยู่ในบ้านสมบัติเทวดาที่เขาควบคุมอยู่ในปัจจุบันแต่ถึงอย่างนั้นอะไรจะบรรลุผลสำเร็จได้ในเวลาอันสั้นเช่นเวลาหลายร้อยปีสแกนแต่เฟิงจำได้ว่ามีร่องรอยของเทพเจ้าชั่วร้ายอยู่ที่นี่ไม่นานมานี้ฉันเคยเห็นรายงานนี้มาก่อนเป็นเพียงว่าฉันไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้ในเวลานั้นท้ายที่สุดแล้วมีกิจกรรมเช่นนี้ไม่มากนักบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวกล่าวอีกนัยหนึ่งพวกมันคือขุมสมบัติที่ใช้ร่วมกันของตระกูลเทวดาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะถูกบันทึกและอัปโหลดไปยังบ้านสมบัติตอนนี้คุณเพียงแค่ต้องทำการวิจัยเล็กน้อยเพื่อหาคำตอบดูเผินๆก็บอกได้เลยว่าผู้บังคับกองพันเคยมาที่นี่มาก่อนเฟยและคนอื่นๆเคยมาที่นี่มาก่อนแต่ทำไมพวกเขาถึงไม่พบร่องรอยใดๆเลยนี่คือมีเมล็ดพันธุ์พรสวรรค์ระดับเทพมากมายเฟิงสงสัยแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเกิดจากสาเหตุบางประการก็ตามสัญญาณในพื้นที่นี้ถูกแยกออกและสถานการณ์ไม่สามารถส่งกลับไปยังเป่าลี่ได้ทันเวลาแต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่แล้วอำนาจเหนือ Angel Treasure House กลับมาอยู่กับคุณอีกครั้งไม่มีเหตุผลว่าทำไมคุณไม่สามารถรับมันได้จากนั้นเธอก็เชื่อมต่อสติปัญญาเข้ากับระบบอินเทอร์เน็ตของโลกนี่มันเรื่องอะไรกันเข้าใจจริงๆแล้วมีเทพเจ้าชั่วร้ายหลายองค์ที่แสดงกายธรรมและพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แปดเปื้อนในเวลาเดียวกันดอกจันเพิ่มมลพิษหายแล้วแต่เฟยและคนอื่นๆก็หายไปด้วยเหรอเอาล่ะยังมีน้องสาวอยู่สองสามคนที่นี่เรามาดูสถานการณ์จากพวกเขากันก่อนเฟิงวางแผนที่จะรวบรวมพี่สาวเหล่านี้ก่อนเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นเหล่าเทพชั่วร้ายไม่มีเวลาตามล่าคุณในเวลาอันสั้นและสมุนโดยเฉลี่ยของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายก็ไม่คู่ควรกับเขา มีนักรบที่มีพรสวรรค์ระดับเทพมากมายที่ตรวจพบในขณะนี้ ถ้าเพียงคนเหล่านี้เท่านั้นที่สามารถปลูกฝังได้ อนาคตอารยธรรมเทวดาอาจมีความหวัง แนวหน้าตกลงไปบนดาวผู้พิทักษ์อย่างรวดเร็ว เมื่อคุณไปถึงดาวผู้พิทักษ์แล้ว ให้มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ฉันเห็นท้องฟ้า นี่อะไรนะภาพยนตร์และรายการทีวีเกี่ยวกับเทพเจ้าปีศาจ มีการถ่ายทอดไปทั่วโลกหรือเปล่า ดินแดนแห่งเทพเจ้าปีศาจถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอารยธรรมบางอารยธรรม ผู้คนบนโลกใบนี้ช่างกล้าหาญจริงๆ เฟิงเงยหน้าขึ้นมองและไม่ได้สนใจในตอนแรก ฉันแค่คิดว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีของโลกใบนี้ แต่เมื่อเธอลงมา ทันใดนั้นความว่างเปล่าก็สั่นสะเทือน และรูหนอนทั้งห้าก็ขยายออกไปรอบตัวเธอ จากนั้นชุดเกราะต่อสู้เชิงกลก็ปรากฏขึ้นรอบตัวเธอและล้อมรอบเธอ อารยธรรมแห่งอาวุธศักดิ์สิทธิ์ บาฟา เจ้ากลายเป็นสมุนของเทพเจ้าปีศาจด้วยหรือ ใบหน้าของเฟิงควบแน่นและเขาก็ค่อนข้างประหลาดใจในเวลาเดียวกัน แม้แต่คนคนนี้ก็ยังผนึกกำลังกับอารยธรรมเทวดาเพื่อต่อสู้กับเทพแห่งความชั่วร้ายหลายครั้ง นาทีนี้มันล้อมรอบฉันจริงๆ คุณเผ่านางฟ้าปกครองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมาเป็นเวลานาน ถึงเวลาเปลี่ยนโฆษกของคุณแล้ว หุ่นยนต์สวมชุดเกราะสีทองและสีเงินพูดได้ ความทะเยอทะยานอันบริสุทธิ์ไม่สามารถควบคุมระเบียบของโลกได้ เฟิงพูดอย่างเย็นชา มันไม่ขึ้นอยู่กับคุณอีกต่อไปที่จะตัดสินใจ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ประเมินตัวเองสูงเกินไป ขณะที่พวกเขาพูดทั้งสองฝ่ายได้เริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนตายแล้ว ความแข็งแกร่งของเฟิงแข็งแกร่งกว่าเดิม นักรบจักรกลหลายพันคนพุ่งขึ้นมา แต่ด้วยดาบของเฟิงโจมตีเพียงครั้งเดียว คนกลุ่มหนึ่งก็กลายเป็นไอ บาฟานไม่ได้ดำเนินการใดๆในทันที แต่เฝ้าดูคนของเขาล้อมรอบด้านหน้า เพียงแต่เมื่อเฟิงแสดงความแข็งแกร่งของเขา เขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สีหน้าเขาจริงจังขึ้น ทำไมความแข็งแกร่งนี้ถึงแข็งแกร่งกว่าเดิม เธอไม่ได้วิ่งหนีโดนตามล่าตลอดทางหรอกเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าคุณได้กลายเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปของ Angel Treasure House ทันใดนั้นสีหน้าสงบของบาเฟอร์ก็กลายเป็นความคลั่งไคล้ The Angel Treasure House ที่ซึ่งความรู้และทรัพยากรทั้งหมดของอารยธรรมแองเจิลเป็นผลงานชั้นยอดของอารยธรรมแองเจิลที่กินเวลามาหมื่นปีและไม่เคยถูกทำลายจนบัดนี้ ฉันผนึกเทพเจ้าชั่วร้ายมาหลายครั้งแล้วและยังฆ่าเทพเจ้าชั่วร้ายด้วย ตามตำนานแม้ว่ามนุษย์จะได้รับมันแต่ก็ยังมีความหวังว่าจะได้เป็นเทพเจ้า หากคุณสามารถได้รับมันและกลายเป็นเทพเจ้าใครจะสนใจผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งอารยธรรมจักรกลล่ะ มาเป็นเทพด้วยตัวคุณเองและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าอารยธรรมมากมาย จับเธอทั้งเป็น บาฟาพูดอย่างตื่นเต้น เมืองที่อยู่ไม่ไกลนัก นี่เป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวาจริงๆ ไม่มีเวลาพักผ่อน ไคโดพูดด้วยอารมณ์ขณะยืนอยู่บนระเบียงและดื่มเครื่องดื่มอันเข้มข้น ความแข็งแกร่งของกลุ่มเทวดานี้ช่างไม่ธรรมดา หยวนริวไซชิเกคุนิมีสีหน้าเข้มขึ้นเล็กน้อย สองร้อยสิบเก้า คำวิงวอนของเฟย Gao Yang รอสักครู่มาเพิ่มเลเวลกันก่อน ภาพนี้ยังถูกส่งไปยัง Gao Yang พร้อมกัน หลายๆคนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเล็กน้อย ตอนนี้เรื่องทั้งหมดกลับมาอีกครั้ง พวกเขาไม่คาดคิดว่าสถานการณ์ในโลกอารยะของกลุ่มเทวดาจะไม่มีที่สิ้นสุดเครื่องหมายตัวหนอน เฟยและคนอื่นๆเพิ่งมาถึงอาณาจักรมังกรเมื่อไม่นานมานี้ ทันใดนั้นก็มีนางฟ้าอีกองค์มาเฝ้าดวงดาว และพลังการต่อสู้ของนางฟ้าคนนี้ก็ทรงพลังมาก ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวนั้นกว้างใหญ่มาก แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะเกิดขึ้นรอบๆดาวผู้พิทักษ์ดวงนี้ มันคือปีกศักดิ์สิทธิ์ เฟยและคนอื่นๆเห็นฉากนี้จากวิดีโอออกอากาศ ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความสุข เนื่องจากปีกศักดิ์สิทธิ์สามารถเดินบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวได้ พูดตามหลักเหตุผลแล้วภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่นางราชินีต้องเผชิญก็อาจได้รับการแก้ไขแล้ว หลังจากมองดูอีกสองสามรอบฉันก็พบว่าไม่มีการคุ้มกันเฟิง สีหน้าของเขามืดลงทันทีในฐานะสมาชิกของกลุ่มเทวดา เขาเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดนอกเหนือจากราชินีนางฟ้าและดำรงตำแหน่งที่สูง ไม่มียามนี่ไม่ใช่เรื่องปกติ ยิ่งไปกว่านั้นชนเผ่าอารยะที่โจมตีหลอดเฟิงไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเผ่าเทวดาเสมอไป ทำไมสถานการณ์ตอนนี้ถึงเป็นเช่นนี้แต่อย่ากังวลมากเกินไปความแข็งแกร่งของหลอดเฟิงนั้นทรงพลังมากทั่วทั้งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ยกเว้นเทพแห่งความชั่วร้ายคนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเจนริวไซชิเงกุนี่และคนอื่นๆเพิ่งดูการต่อสู้ครั้งนี้ในตอนแรกแนวรบตกเป็นเป้าหมายและยังคงเสียเปรียบแต่เมื่อเวลาผ่านไปเฟิงระดมแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งการพิพากษาที่เต็มไปด้วยภูตผีเทวดาจริงๆเอาชนะกลุ่มอารยธรรมจักรกลโดยสิ้นเชิงรวมไปถึงผู้แข็งแกร่งของเผ่านี้ด้วยบ้าเอ๋ยบาฟานผู้ทะเยอทะยานก็เกลียดดินแดนนี้เช่นกัน อำนาจของ Angel Treasure House ที่ควบคุมโดยเฟิงนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เขาจินตนาการไว้มากแต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตบาฟาก็ส่งข่าวกลับมาด้วย ด้วยความแข็งแกร่งอันทรงพลังเช่นนี้เขาจึงเป็นทายาทเพียงคนเดียวของ Angel Clan อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น Angel Treasure House ยังถูกควบคุมโดยโรงไฟฟ้าที่ไม่ใช่เทพซึ่งจะกระตุ้นความโลภของอารยธรรมนับไม่ถ้วนอย่างแน่นอนนี่เป็นสมบัติที่แม้แต่เทพเจ้าชั่วร้ายก็ยังดูถูกไม่ได้ พายุเลือดลูกใหญ่กำลังก่อตัวคุณน่าจะเห็นมากพอแล้วหลังจากดูมันมานาน หลังจากทำลายบาฟูและคนอื่นๆอย่างไร้ความปราณีด้วยดาบเพียงเล่มเดียวเฟิงก็หันหน้าและมองไปในทิศทางของเกนริวไซชิเกคุนิและคนอื่นๆเห็นได้ชัดว่าเขาสังเกตเห็นผู้สังเกตการลับคนนี้แล้วเราไม่ใช่ศัตรูเกนริวไซชิเงคุนิอบตามความจริงและหัวใจของไคโดก็จมลงในทันทีเทวดาตระกูลนี้ไม่มีพลังธรรมดาหากฉันต้องเผชิญหน้ากับเขาฉันกลัวว่าฉันอาจจะตายได้ในกระบวนท่าเดียวประนามมันภารกิจสำรวจโลกที่ไม่รู้จักนั้นเต็มไปด้วยอันตรายฉันสงสัยว่าอาโอกิจิและคนอื่นๆจะเจอสถานการณ์ที่คล้ายกันหรือไม่ แน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาโอกิจิและคนอื่นๆเรียกได้ว่าเป็นโมเดลง่ายๆเลยและไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่ามันเป็นความยากระดับนรกห้าเมื่อได้ยินคำพูดของหยวนหลิวจ้ายชิเกคูนิเฟิงก็แค่ยิ้มอย่างเย็นชาไม่ใช่ศัตรูเหรอท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนี้เต็มไปด้วยศัตรูเพื่อเป็นการเตือนผู้อื่นฉันอยากจะบอกให้โลกรู้ความจริงที่ว่ากลุ่มนางฟ้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยุ่งด้วยเธอใช้พลังของขุมสมบัตินางฟ้าที่เธอยังไม่ชำนาญแน่นอนว่ามันสามารถข่มขู่อารยธรรมบางอย่างที่แอบสังเกตการสถานที่แห่งนี้ได้แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เปิดเผยตัวเองด้วยมาถึงตอนนี้เธอได้สันนิษฐานแล้วว่าอารยธรรมทั้งหมดในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวนั้นเป็นศัตรูกันบ้านสมบัตินางฟ้าอาจารย์เฟิงควบคุมระบบอาวุธหลักของบ้านสมบัตินางฟ้าจริงๆเป็นไปได้ไหมว่าราชินี สีหน้าของเฟยและคนอื่นๆเปลี่ยนไปนางฟ้าทุกคนรู้ดีว่านี่หมายถึงอะไรนี่คือวิธีที่ราชินีนางฟ้ารุ่นก่อนเลือกราชินีคนต่อไป ราชินีองค์ก่อนต้องการกำจัดเทพเจ้าชั่วร้ายทั้งสองที่ทำสิ่งชั่วร้ายให้สิ้นซากเปิดศึกจนตัวตายและปลดปล่อยอำนาจของ Angel Treasure House ให้กับราชินีหวงคนปัจจุบันฟีนิกซ์ดำเนินชีวิตตามความคาดหวังและในเวลาเพียงพันปีเขาก็สานต่อความรุ่งโรจน์ของตระกูลเทวดารวบรวมท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวภายใต้คำสั่งแห่งความยุติธรรมอีกครั้ง เฉพาะในช่วงวิกฤตเท่านั้นที่ผู้มีอำนาจหลักของ Angel Treasure House จะถูกโอนย้ายเกิดอะไรขึ้นวาและคนอื่นๆรู้สึกแย่ในใจฉันรู้มาก่อนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับราชินีแต่พวกเขาเชื่อในความแข็งแกร่งของราชินีฉันรู้สึกเหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เวลาราชินีหน่อยเถอะจะช่วยแก้ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่อย่างแน่นอนแต่ดูตอนนี้ก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้เราต้องไปคุยกับราชาแห่งอาณาจักรมังกรฮองพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกดูจากข่าวที่เปิดเผยในวิดีโอที่ยังเล่นอยู่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มเทวดาจะต้องร่วมมือกับอาณาจักรมังกรเท่านั้น จะมีอนาคตที่สดใสและแม้แต่ราชินีก็ยังมีอยู่ในอนาคตเช่นนี้ใช่เฟยไม่ปฏิเสธอีกต่อไปและส่งข้อความโจมตีไปพร้อมๆกันเตือนท่านเฟิงว่าอย่าขัดแย้งกับเกนริวไซชิเกคุนิและคนอื่นๆที่กำลังเผชิญหน้าคุณอยู่ตอนนี้แต่น่าเสียดายที่เฟิงไม่มีเวลาสนใจท้องฟ้าในขณะนี้เธอกำลังคิดว่าจะยึดครองเจนริวไซชงกูโอได้อย่างไร ในไม่ช้าเฟยและคนอื่นๆก็มาหา Gao Yang นี่คือปีกอันศักดิ์สิทธิ์ของกลุ่มนางฟ้าของคุณเหรอมันเป็นพลังการต่อสู้ส่วนบุคคลที่ทรงพลังที่สุดนอกเหนือจากราชินีหรือเปล่า Gao Yang ถามโดยชี้ไปที่ม่านท้องฟ้าเมื่อเซนโงคุผมแดงมังกรและคนอื่นๆต่างตกใจเมื่อเห็นว่านางฟ้าองค์นี้แข็งแกร่งขนาดไหน Gao Yang ยิ้มอยู่ข้างในปฏิเสธไม่ได้ว่าปีกศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์องค์นี้มีพลังมากถ้าวางไว้ในโลกโจรสลัดศูนย์กรุณาให้ดอกไม้แก่ฉันด้วยแม้ว่าฉันซึ่งเป็นอดีตกษัตริย์ของโลกจะต่อสู้เพียงลำพังมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะถูกฆ่าแต่สำหรับ Gao Yang จุดแข็งแบบนี้ดีกว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เขาคาดไว้ในตอนแรกมากและจากนี้เราก็สามารถอนุมานความแข็งแกร่งโดยประมาณของเทพชั่วร้ายได้จากมุมมองในแง่ดีมากขึ้นเหล่าเทพชั่วร้ายอาจมีเพียงพลังการต่อสู้ระดับราชาสูงสุดเท่านั้นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็อาจอยู่ในระดับดาวเคราะห์ด้วยด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ Gao Yang จึงมีวิธีจัดการกับพวกมันเป็นร้อยวิธีใช่ฉันเราหวังว่าหลงกัวจะช่วยเราได้ฟิโยฟังด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนแต่มันผิดธรรมชาติมากพระตระกูลเทวดาผู้ภาคภูมิใจไม่เคยยอมจำนนต่ออารยธรรมใดๆเลยหากคุณไม่เห็นอนาคตของการแสดงวิดีโอไซโคลรามาแม้ว่าพวกเขาจะมีความคิดเช่นนี้มาก่อนก็ตามทัศนคติจะไม่ถ่อมตัวขนาดนี้แต่สถานการณ์ของราชินีวิกฤตอย่างยิ่งในขณะนี้ไม่มีที่ว่างให้พวกเขาคิดอีกต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือนั่นหมายความว่าราชินียังมีชีวิตอยู่เพราะเมื่อราชินีล่มสลายเผ่าพันธุ์อารยะทั้งหมดสามารถสัมผัสได้ทำไม Gao Yang ได้ตัดสินใจที่จะกำจัดเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายเหล่านี้อย่างแน่นอนเพราะพวกเขาเคยกำหนดเป้าหมายตัวเองและผู้อื่นมาก่อนแล้วเขามีเจตนาฆ่าตนเองและผู้อื่นมีความขัดแย้งตราบใดที่สถานการณ์เอื้ออำนวย Gao Yang คิดว่ามันเป็นการดีกว่าที่จะโจมตีก่อนและเอาชนะพวกมันก่อนที่พวกเขาจะจับพวกมันได้แต่หากตระกูลนางฟ้าเสนอแบบนี้แล้วคุณจะได้ตำแหน่งที่ถูกต้องตัวตนที่เข้ามาในโลกของพวกเขาจะเปลี่ยนจากคนนอกไปสู่การมาถึงของฮีโร่สิ่งนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับการพัฒนาของโลกหลังอาณาจักรมังกรแถมยังช่วยประหยัดปัญหาได้อีกด้วยไม่แปลกใจเลยที่ได้ยิน Gao Yang ถามเหตุผลแต่ฉันกลับถอนหายใจด้วยความโล่งอกช่วงพูดยากที่สุดหลังเลิกงานตราบใดที่คุณอ้าปากที่เหลือก็ง่ายประการแรกไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามคุณและเทพชั่วร้ายต่างก็เป็นศัตรูกันประการที่สองคุณก็ยังมีอารยธรรมที่เป็นระเบียบเมื่อเทพชั่วร้ายรู้ว่ามีโลกเช่นนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปมันคือโจมตีก่อนดีกว่าประการที่สามคุณจะได้รับมิตรภาพจากเผ่านางฟ้าของเราเผ่านางฟ้าของเราไม่เคยปฏิบัติต่ออารยธรรมใดๆด้วยเจตนาที่เป็นมิตรเฟยระบุเหตุผลไม่น้อยกว่าสิบเหตุผลทันทีฉันคิดว่าสิ่งที่คุณพูดก็สมเหตุสมผลคุณเห็นด้วยเฟยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งทำไมอีกฝ่ายไม่พูดถึงเงื่อนไขใดๆเลยดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับเรื่องนี้เป็นไปได้ไหมว่าอีกฝ่ายกำลังรอฉันพูดถึงช่วงเวลานี้อยู่สิ่งที่คุณพูดก็สมเหตุสมผลฉันไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธแต่โปรดรอสักครู่อะไรจู่ๆหัวใจของเฟยก็ทรุดลงรอจนกว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นและอัปเกรดอีก สองถึงสาม ฟุตสองร้อยยี่สิบเรียกทูตสวรรค์ทั้งหมดปรากฏว่าเราทุกคนเคยเป็นแบบนี้มาก่อนแข็งแกร่งขึ้นและอัปเกรดฟังคำพูดที่ไม่ใส่ใจของ Gao Yang ทูตสวรรค์ทั้งหมดตกตะลึงทันทีแล้วจึงมองหน้ากันการแข็งแกร่งขึ้นหมายความว่าคุณสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้เพียงแค่แข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมเป็นไปได้ไหมที่อาณาจักรมังกรไม่ทรงพลังอย่างที่เราคิดตอนนี้หลังจากเห็นความแข็งแกร่งของลอร์ดเฟิงพวกเขารู้สึกว่าพวกเขาไม่แข็งแกร่งพอดังนั้นงอดไม่ได้ที่จะคาดเดาในเวลานี้บางทีอาณาจักรมังกรอาจมีแผนที่จะจัดการกับเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายตั้งแต่ต้นฉันไม่ชอบความผิดปกติของเทพปีศาจเหมือนกันแต่ตอนนี้ฉันเห็นเฟิงผู้สืบทอดกลุ่มเทวดาในอนาคตถูกตามล่าและถึงแม้จะมีพละกำลังมหาศาลแต่เขาก็ยังถูกตามล่าฉากนี้ทำให้หลงกลัวกลัวหรือเปล่าไม่ไม่คอวรอแต่เฟยกลับไม่คิดเช่นนั้นแม้ว่าความแข็งแกร่งของ Gao Yang ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินได้อย่างแม่นยำเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้และความแข็งแกร่งของชายชราเมื่อก่อนก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเฟิงต้าศูนย์เก้าสามอย่างแน่นอนและอาจแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยด้วยซ้ำด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้คุณไม่ควรกลัวเทพเจ้าชั่วร้ายเป็นพิเศษแต่ในเวลานี้คำที่เห็นได้ชัดว่าหลบเลี่ยงและถอยหมายความว่าอย่างไร ปล่อยให้ตัวเองรอให้คนอื่นรอจนกว่าคุณจะแข็งแกร่งขึ้นก่อนที่จะลงมือทำแต่ถ้าคุณไม่แข็งแกร่งขึ้นในเวลาอันสั้นไม่คิดจะลงมือทำอะไรแล้วใช่ไหมแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตแต่ถ้าเขาไม่สามารถหาวิธีช่วยกลุ่มเทวดาได้ในตอนนี้ แม้ว่าพวกเขาจะดำเนินการในอนาคตแต่หากกลุ่มเทวดาตกไปในตอนนั้นมันจะมีความหมายต่อพวกเขาอย่างไรอาจารย์ Gao Yang ขอบอกความจริงแก่ท่านสถานการณ์ปัจจุบันของกลุ่มนางฟ้าของเราร้ายแรงมากเฟยกล่าวเธอเชื่อว่ากษัตริย์สามารถเข้าใจสิ่งที่เธอกำลังพูดถึงได้ในขณะนี้ฉันรู้แล้วไม่นานหรอกในตอนท้ายของวิดีโอนี้ถ้าคุณได้ที่หนึ่งคุณจะแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง นี่เฟยอยากถามจริงๆทำไมคุณถึงเป็นราชาถึงดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนี้สถานการณ์เริ่มวิกฤตและแม้แต่ผู้สืบทอดก็ได้รับเลือกแล้วตอนนี้อาจเป็นวันละครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้คุณรอนาน Gao Yang หรี่ตาลงเล็กน้อยและเขาก็ตอบคำถามอย่างจริงจังเออผมจะไปที่นั่นก่อนไหมตือออกมาพูดอย่างขี้อายในเวลานี้ไม่ฉันคิดว่าในเมื่อเราต้องการร่วมมือเรายังคงต้องมีความไว้วางใจขั้นพื้นฐาน Gao Yang ส่ายหัวแล้วพูดว่าหากคุณไม่มีความไว้วางใจขั้นพื้นฐานนี้ด้วยซ้ำมันคงเป็นเรื่องง่ายสำหรับสิ่งที่ผิดพลาดหลังจากการเป็นพันธมิตรเพราะความช่วยเหลือที่ได้มาง่ายเกินไปนั้นยากที่จะได้รับคุณค่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำใดๆของพวกเขาสำหรับบางความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ในช่วงแรกจะเป็นอย่างไรเป็นตัวกำหนดว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไรในอนาคตด้วยอาณาจักรมังกรไม่ใช่บริษัทในเครือของแองเจิลแคลนแต่เป็นการดำรงอยู่ที่เท่าเทียมกันพวกเขาต้องตระหนักเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นฉันเฟยฟังคำพูดหนักแน่นของ Gao Yang และไม่รู้ว่าจะพูดต่ออย่างไรต่อไปตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้วว่าจะช่วยเหลือหรือไม่ คุณและคนอื่นๆไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลยทำไมคุณถึงกังวลล่ะในเมื่อจ้าหยางบอกว่ามันจะเร็วก็จะเร็วจงจงพูดอย่างไม่เห็นด้วยแต่แสงสีแดงก็แวบเข้ามาในดวงตาของเขาแล้วแน่นอนว่าวิญญาณของชูจิในร่างกายก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวแล้วนี่คืออาณาจักรมังกรที่ต้องการสังหารเทพเจ้าดูเหมือนเป็นสิ่งที่มีสไตล์มากจ้าหยางจ้าหยางเวทมนต์ระเบิดของฉันเพียงพอที่จะฆ่าเทพเจ้าที่ชั่วร้ายได้หรือไม่หลังจากพูดอย่างนั้นฮุยฮุยก็ไม่มีความรู้สึกห่างเหินเลยจึงโน้มตัวเข้าไปใกล้หูของเธอแล้วถามคุณกำลังคิดอะไรอยู่ด้วยพลังอันน้อยนิดของคุณหากคุณเผชิญหน้ากับเทพเจ้าชั่วร้ายคุณอาจไม่สามารถทะลุการป้องกันได้คุณยังต้องทำงานหนักต่อไปอย่าคิดว่าตอนนี้คุณแข็งแกร่งพอ Gao Yang เตือนถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากจะแข็งแกร่งขึ้นการแข็งแกร่งขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นทันทีถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่สนใจคุณแค่บอกว่าคุณต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น Gao Yang เงียบไปนะคนดีฉันแค่บอกว่าปกติคุณไม่ค่อยคุยกับฉันเท่าไหร่ทำไมคุณถึงคิดบวกในครั้งนี้คุณมีแผนในกรณีนี้ฉันหวังว่าฉันจะได้พบกับโฮลี่วิงของกลุ่มของเราซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาคุณคงไม่อยากเกิดความขัดแย้งที่ไร้เหตุผลเนื่องจากดูเหมือนว่ามันไม่น่าเชื่อถือเท่าที่ควร ถ้าอย่างนั้นคุณต้องพึ่งพาตัวเองเพื่อหาทางแก้ไขแน่นอนเราไม่มีเหตุผลที่จะกักขังคุณต่อไปในตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ Gao Yang แค่ยิ้มและเห็นด้วยตอนที่เฟิงกำลังจะโจมตีหยวนริวไซชิเกโคคุเฟรอให้นางฟ้ามาถึงเพื่อว่าความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นจะหมดไปอารยธรรมโลกอื่นอาณาจักรมังกรมลพิษอันศักดิ์สิทธิ์บนโลกนี้ถูกกำจัดโดยกษัตริย์ของพวกเขาหรือเปล่า พวกเขายินดีที่จะตกลงที่จะช่วยเราแต่ไม่ใช่ในทันทีเฟิงก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เฟยรอคอยอยู่สภาพมนุษย์หลังจากรู้สถานการณ์แล้วเธอก็ขมวดคิ้วโลกอารยะที่ไม่เคยติดต่อกับเรายินดีที่จะช่วยเราจริงๆเหรอมันฟังดูไม่จริงเลยจากนั้นเฟิงก็บอกเฟยและคนอื่นๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาระหว่างที่เขาหลบหนีแม้แต่อารยธรรมมากมายก็ยังได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ในอดีตในเวลานี้มีอารยธรรมไม่กี่แห่งที่กล้ายืนหยัดและสนับสนุนพวกเขา พวกเขาไม่รู้หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเทพเจ้าชั่วร้ายหลังจากที่เขาครองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเลขที่พวกเขารู้พวกเขาแค่ฉวยโอกาสรู้สึกเหมือนพวกเขาซึ่งเป็นตระกูลเทวดาอยู่แถวหน้าเผ่าเทวดามีพลังมากอาจไม่ส่งผลกระทบต่อเขาในช่วงระยะเวลาหนึ่งและตราบใดที่คุณไม่ช่วยกลุ่มนางฟ้าบางทีคุณอาจจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของเหล่าเทพชั่วร้าย แต่ตอนนี้คนที่มีความรู้จำกัดเกี่ยวกับอารยธรรมเทวทูตของตนก็เต็มใจที่จะสร้างพันธมิตรกับพวกเขาเพื่อกำจัดเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายสิ่งนี้จะไม่ทำให้เฟิงประหลาดใจได้อย่างไรเรายังสงสัยด้วยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเท็จ คุณเป็นผู้บัญชาการกองพันของกลุ่มของเรา คุณเป็นคนเข้มแข็งและมีระบบป้องกันภายนอกของ Angel Treasure House แม้แต่เทพเจ้าที่ชั่วร้ายก็อาจไม่สามารถปนเปื้อนคุณได้ ฉันเชื่อในวิจารณญาณของคุณโดยธรรมชาติ แต่พูดให้น้อยที่สุด แม้ว่านี่จะเป็นเรื่องจริง คุณคิดว่าอาณาจักรมังกรเล็กๆนี้สามารถต้านทานเทพชั่วร้ายได้หรือไม่ เฟิงไม่ได้ให้ความหวังกับสิ่งที่เรียกว่าการสนับสนุนนี้มากนัก เฟยเจิ้งต้องการพูดต่อและต้องการพูดคุยเกี่ยวกับลักษณะพิเศษของหลังคานี้และพลังการต่อสู้หลักของอาณาจักรมังกร แต่เฟิงไม่ได้สนใจสิ่งที่เรียกว่ากำลังเสริมเหล่านี้มากนักในเวลานี้ เธอยังมีอีกมากที่ต้องทำ ฉันกำลังจะออกคำสั่งเรียกประชุม Angel Clan สี่จุดหก ทั้งหมดในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเพื่อหารือเกี่ยวกับการดำเนินการต่อไปซึ่งเกี่ยวข้องกับอนาคตของทั้งกลุ่ม ฉันหวังว่าพวกคุณแต่ละคนจะสามารถเข้าร่วมได้ เฟิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ท่านเฟิงความแข็งแกร่งของอาณาจักรมังกรนั้นไม่ธรรมดา หากเราสามารถโน้มน้าวให้พวกเขาส่งกองกำลังโดยเร็วที่สุด เราก็อาจสามารถช่วยราชินีได้ เมื่อเห็นว่าโฮลี่วิงไม่ใส่ใจกับข้อเสนอของเธอเฟยก็เริ่มวิตกกังวลทันที เพราะแคลนเคยภูมิใจ ก่อนที่จะได้เห็นความแข็งแกร่งของอาณาจักรมังกรและ Gao Yang จริงๆ เธอยังมีความรู้สึกเหนือกว่าอารยธรรมชาติพันธุ์อื่นๆอีกด้วย หากคุณไม่ใส่ใจกับอารยธรรมที่ไม่รู้จักมากนัก แม้ว่าคุณจะมีพลังอยู่บ้าง คุณจะต่อสู้กับเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายได้อย่างไร ฉันรู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเราไม่ได้มองโลกในแง่ดี แต่เราไม่สามารถเป็นเหมือนคนจมน้ำที่คว้าความหวังที่ไม่สมจริงและขยายมันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราต้องจัดการกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างมีเหตุผล เฟิงกล่าวด้วยความจริงใจ เฟยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเธอและคนอื่นเคยเป็นแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า จบแล้ว